นางเอกซุปตาในวันที่เหลือแค่ 800 เปิดบ้านอั้มพัชราภา ค่าตัวหลักล้าน แต่ใช้ของตลาดนัด พูดถึงความน่ารักและติดดินของนางเอกสาวซุปตาอั้มพัชราภาที่ไปปาร์ตี้ส้มตำกับเพื่อนๆ อย่างมีความสุข ก่อนจะควักในกระเป๋าออกมาโชว์ด้วยความภาคภูมิใจสุดๆว่าทั้งเนื้อทั้งตัวอั้มมีเงินอยู่ 800 บาทเท่านั้น ซึ่งเจ้าตัวบอกต่อว่ากระเป๋าเงินก็ไม่ได้เอามา รถก็ไม่ได้เอามา ก่อนจะพูดติดตลกว่าเงินกดมาเยอะก็หมดเร็ว แต่ถ้าไม่กดก็ไม่หมด ก็ใช้ของเพื่อนได้ ก่อนจะอ้อนชายอานันทวีปเพื่อนซีให้ช่วยเลี้ยงข้าวตน งานนี้ทำเอาดีเจมะตูมถึงกับบอกว่าอั้มเป็นคนที่รวยที่สุดในโต๊ะนี้ ออกอีเวนต์ได้เงินเยอะมาก เคยเลี้ยงใครบ้าง ทำเอาสาวอั้มรีบพูดว่านานๆทำงานที ก่อนจะทำท่านึกว่าตนเคยเลี้ยงใครบ้าง และตอบแบบตลกอีกครั้งว่าจำไม่ได้เลยว่าเคยเลี้ยงใคร ทำเอาแฟนๆเข้ามาดูแล้วขำกับความน่ารักของสาวอั้ม ขำอั้มเป็นนางเอกซุปตาที่สร้างเสียงหัวเราะติดดิน ดีเจมะตูมอย่าว่าอั้มปกติอั้มพัชราภาเป็นคนติดดิน เดินเลือกซื้อดอกไม้ในปากคลองตลาดเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะไม่คาดคิดว่าเธอจะบุกตะลุยตลาดด้วยตัวเอง งานนี้แม่ค้าปากคลองตลาดเมื่อได้สัมผัสตัวตนของเธอ ต่างชมเปลาะเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นกันเอง น่ารักนิสัยดีมากๆ ยกให้เป็นนางเอกสาวที่มีความเป็นธรรมชาติในการใช้ชีวิตมาก หลายๆ ครั้งจะเห็นมีภาพของเธอนั่งกินข้าวข้างทางกับเพื่อนๆ หรือจะไปเที่ยวงานวัดแบบเรียบง่าย สาวอั้มมีเมนูโปรด ซื้อปลาหมึกบดกินทั้งที งานนี้ขอเดาว่าจะต้องจัดปลาหมึกแถวบนสุดอย่างแน่นอน จะได้สมฐานะซุปตาคนสวยนิดนึง แถมเธอยังชอบร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ทำเอาแฟนชม ทำตัวได้น่ารักง่ายๆ ไม่ติดหรูทั้งคู่น่าชื่นชม น่ารักสุดๆ แบบนี้ถึงชอบและรักพี่อั้มมาก สวยงามนางฟ้า แต่ทำตัวธรรมดาติดดิน อิจฉาคุณพกมีแฟนสวยระดับซุปตา แถมทำตัวธรรมดาติดดิน ที่สำคัญรวยมากๆ ทำให้คุณพกติดดินไปด้วยชอบมาก สาวอั้มไม่เคยถือตัวเลย น่ารักมากจริงๆ มาดูค่าตัวสาวอั้มพัชราภา กับค่าตัวพรีเซนเตอร์ 10-12 ล้านเลยทีเดียว แต่เธอก็ยังติดดินใช้ชีวิตเรียบง่ายธรรมดา